ครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ ยี่สิบหก นะครับผม เอว ยี่สิบหก สะโพก สามสิบหก เป้า สามสิบ นะครับ วัดเส้นจากเข้ามา สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีกีบนะครับผม ด้านบนเราก็เอียงเข้ามา สาม สี่ นะครับ แล้วก็วางเส้นเป้าหน้า ตำแหน่งซิปขยับออกมา สาม ขีดนะครับ แล้วก็ส่งซิปขึ้นมา สาม นิ้วได้เลยครับตัวนี้ เพราะว่าเอวสูง <coughs> เอว ยี่สิบหก หารสี่นะครับ สะโพก สามสิบหก ผมจะตัดชิ้นหน้า แปด นิ้วสาม นะครับ ชิ้นหลังก็จะเป็น เก้า นิ้วหนึ่ง สี่ นะครับผม แล้วเราก็แบ่งครึ่งระหว่างเส้นสะโพกกับเส้นเป้ายื่นตรงนี้นะครับ จะได้ตำแหน่งเส้นจุดกึ่งกลางเส้นนี้นะครับผม เราก็วัดออกมาหาริมผ้า วัดลงมาจนถึงยาวนะครับ ตัวนี้ยาว สี่สิบสอง เพื่อใช้ สองถึงสาม นิ้วพอนะครับ แล้วเราก็ขีดเส้นกลางหน้าเส้นนี้ขึ้นข้างบนเลยครับ นี่ครับ ถึงนี้พอ ถ้ามีขีดเราก็ขีดขึ้นข้างบนนะครับ <coughs> ตำแหน่งเขาวัดออกมา สิบสอง นิ้ว ต้นขา ยี่สิบสาม นะครับ ผมจะตัดชิ้นหน้า ยี่สิบ นะครับ ผมหัก สาม นิ้ว ไปขา สิบเจ็ด ผมจะตัด สิบห้า นะครับ หัก สอง นิ้ว เอ้ย เข่า ส่งขามานะครับ เข่า สิบเจ็ด ปลาย ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมจะตัดชิ้นหน้า สิบเก้า นะครับผม หัก สอง เดี๋ยวเราก็ขีดขึ้นข้างบนเลยครับ ขาม้าผมจะหักเข่ากับปลายเท่ากันนะครับ บางช่างก็จะหักนิ้วครึ่งนะครับผม บางช่างก็จะหักหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วแต่ช่างบางคนครับ ทำงานไม่เหมือนกันนะครับผม งานทรงขาม้าเนี่ย ไอ้ช่วงต้นขานี่ต้องเข้ารูปนะครับ ครับเสร็จแล้วชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับผม ครับเป้าหลังนะครับเอียงลงครึ่งนิ้วนะครับ เข่ากับปลายเราก็ส่งตามที่เราหักนะครับผมสองนิ้ว แล้วก็ขยับเป้าเข้ามาด้านในนะครับจากเส้นเป้าหน้าครึ่งนิ้ว แล้วก็วางเส้นเป้าหลังนะครับ เอวยี่สิบหก บวกกีบหลัง สะโพกชิ้นหลังเก้านิ้วหนึ่งสี่นะครับตัวนี้ ชิ้นหลังตรงนี้ส่งขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะครับด้านข้างตรงนี้เสมอชิ้นหน้า ต้นขายี่สิบสาม วิธีเช็คเป้านะครับให้วางเลขสามนะครับผมตรงจุดที่เราจะเย็บนะครับ เราก็หักชิ้นหน้าด้านหน้าตรงนี้ลงมา หนึ่งนิ้วนะครับ เป้าสามสิบครับผมตรงนี้ต้องได้สามสิบครึ่งนะครับ ช่วงต้นขานี่นะครับ ให้เราใช้ไม้โค้งนะครับ ด้านโค้งนี่นะครับ บีบ บีบให้ช่วงต้นขานี่ครับ เข้ามาหาชิ้นหน้าช่วงเข่านะครับผม นี่ครับ พอถึงช่วงเข่าเราก็ตัดเสมอชิ้นหน้าลงไปเลยครับ นะครับทรงขาม้า ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับขาม้า กระเป๋าข้างนะครับวัดลงมาสองนิ้วนะครับเป็นแบบกระเป๋าตรง กว้างหกนิ้วครึ่งนะครับ กระเป๋าหลังไม่มีเราก็แบ่งครึ่งของชิ้นหลังได้เลย เกล็ดหลังนี่ลึกสี่นิ้วครึ่งนะครับ อืม เสร็จแล้วนะครับทรงขาม้าครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ